เย็นเนี้ยเป็นเหนียวพี่น้องเลย
โอ้สิได้ยำป้าเนี่ยบอกก็ตำคุงก็ได้มันยังหมูแดงอยู่เนาะ
ฮะ
ตำกับแซ่บคือเก่า
ตำนะ มะกอกก็ได้ มะนาวก็ได้ไม่ได้แต่มะเขือคือ
ตำสักหน่อยเนาะมันเครื่องไม่ได้บ่
ป้ามาตำแล้ว
ไม่ได้
ตำเช้าตำเย็นตำตอนไหนก็อร่อยนะ FC ขอให้มีปลาร้า
ตำหน่อยๆตำนิดๆ
อืม
นะคะ ลุงป้าปลาร้านัวติดครัวไว้ที่บ้านนะ
เข้าฮ้อนๆหรอวะเนาะ
ข้าวหอย
คะอย่าให้ขาดเด้ออยากตำย่ำเลยกับตำเด้อพี่น้อง
ลืมฮาเบีย ตำไหนมันมือไม่เป็น
ตำได้คู่มือ ตำได้ทั้งเย็นทั้งวัน
ตำพริกซองหน่วยกับพ่อดอก
ตำปลาร้านั้นตำได้ตลอดนะเช้าเที่ยงเย็นนะอร่อย
เอามะกอกมะนาว
มันก็พอแล้วล่ะ
คุณดวงทองคุณไพเราะตอนนี้หนาวมากเลยไม่ค่อยได้ คุยกับแม่ดา ไม่สบาย เป็นไข้หวัดแต่กดไลค์ให้นะคะขอบคุณค่ะคุณไพเราะขอ
คนละไหนบอกไม่มะขามเป๊ะไม่ว่ามะขามเป๊ะสำหรับบิดลงบิดยัดลงไป
ให้หายไวๆนะคะ
ก็เลยว่า
คุณณัฐพร
ใช้แต่ประกอบ มะขามเป๊ะใช่เลยคนนี่บ่
เออ
คุณภาษาอังกฤษนะคะคุณพี่สุนีสวัสดีค่ะ
โอ้ยไม่แข็งคนละบิดก็อันนี้ก็ไม่ได้
คุณภาษาอังกฤษ
เจ็บไม่ได้เลยให้ไปเตาะในมือเช้านี่บอกว่าพวกบอก ให้เจ็บมันเอ็นทางเจ็บมันเจ็บ
ไม่ได้อันนั้นบ่ ไม่ได้โนด
ถ้ามีโนดแต่ก็ถ้ายาแล้วอยู่
ถ้าแล้วบีบให้มันเฮา
ถ้าเขาก็ไปเคาะไปเคาะเสานะมือเช้านี่ก็
เซ
เคาะข้างขวาข้างซ้ายแล้วก็เคาะบีเบียดเนาะ
คุณอาไทยที่สวัสดีค่ะ
โอ้ยขนาด ถ้ายาโนดกันแล้ว
เป็นโนดโนด
ถ้ามีโนด เปิดไฟทางนอกหมดเลยก็เปิด
มน มันอันนั้นสงสัยมันเอาติบข้าวมามันกินอันนั้นใกล้แล้วมันร้อนนะ เอาติบข้าวเข้าไปแล้วก็ มันกินมันไปซื้อไก่ มันไปซื้อไก่
ไปทอดอ่ะ
ไก่ทอด
อะไรเต้นตุข้าวก็พอ
เออแล้วเขาติบข้าวไปไก่ได้กินแล้วมันว่า
กดไลค์เป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณนะคะคุณ นาคนภา
มันจะเข้มแต่ว่า มันจะตำไปหน่อยมันต้องใส่เส้นหลายๆยังไม่เข้ม แหล่คือสีประกอบ
แกงปลานิลใส่ผักขี้ส้มขี้ขมค่ะพี่น้อง
ตำมะฮุ่ง
ตำเล็กหน่อย
ค่อยเราว่าหนูกัด ประดากัดเพราะหนูกัด
ค่อยนี่ละกัด
เด็กข้าวปุ้นก็ได้
เขาเองเขาจะอุ่นข้าวนะ
เออข้าวเหนียวฮ้อนๆเด็
เขาก็เลยตำประกอบ ใส่แต่ประกอบหน่วยหนึ่ง พริกสองหน่วย ใส่ประกอบมันจะเป็นสีแร่ๆอยู่แล้ว
เสร็จแล้วนะคะมากินส้มตำยำแรงด้วยกันจ้า
ก็เลยแซ่บ
ยำแรง
ไป
ค่ะ
ส้มตำยำแรงนะคะ
ข้าวเหนียวร้อนๆใส่น้ำพีว่าน่ะนั่งเลย
มีโต๊ะนี่ว่างป้า
นะ ถ้าร้อนๆส้มตำ
ก็ข้างล่างนะเขาที่ทานไหว
ได้ นี่ของเรา ดู โอ้ไลฟ์สดสักชั่วโมงนึงว่ายังขึ้นอยู่วะ
ได้บอกว่า
ไทยก็โอมยังไม่ได้ไลฟ์สักทีเลย
ไหลไหม
ไรเลยย่าป้าได้ไปกินข้าวไป
เขาว่าเขาขากล้องเขาชี้มันนี่ขาดำ
นั่นไง
อันเด
ๆคุยไปด้วยกินข้าวไปด้วย
ไทยก็โอมภาษาอังกฤษมากินข้าวน้ำเดียวมา
เดี๋ยวจะกินส้มตำฝีมือป้าแตนนะวันนี้
ไม่เผ็ดเลยเนี่ยสีก็แหละ
<laughs>
ไม่มีพริกเลย
สีหน้านวล
อันนี้หวานไหมย่า
หวาน
เป็นเพราะ
อร่อยเออกินเลยอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยทุกอย่าง
อร่อย อร่อยทุกอย่างอร่อยทุกอย่างแหลมเลย
อร่อยแรมเลย
อร่อยทุกอย่างนี่ผักพริกส้มขี้ขมเนี่ย อร่อยเอามากินมึงเนาะเจ้าเคยกินอยู่บ่
ไม่เคยอ่ะ
มากินเนื้อคนไทย ขมขม
ออกขมหน่อย
ข้าวเหนียวมีที่กระติกไหม
ขมสักหน่อย
ฮะ
ฮะ
ข้าวเหนียวมีที่กระติก
จุดเดียว
ไหน ให้ มันขมเนี่ย
มาค่ะมากินข้าวด้วยกันจ้า
ๆไป ก็
มาเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้อง
โอ้โห ขมปี
คมปีแล้วบ่ใส่เยอะ ถ้าคนไม่ชอบขมก็จะขมปี
แต่เขาบอกว่าเป็นไข้นี่ก็ขมไม่ดีอะ ไข้หวัด
เออขมมันแหละดี
เออ
ขมเลยดี ใหญ่ๆตั้งอะไรเนี่ย
เออโอ้ย
ดันข้างนี้ไม่ได้ต้องดันข้างนี้ มันจะหัวล้านค่อยไง โอเค
สอนเฮา จมแล้ว
โอ้โห ข้าวอ่ะนิ่มเลย
นิ่มมันนิ่มหรือมันเหนียว
<laughs> เดี๋ยว
มันหาเม็
อุ่น อุ่น
ดจริงไม่ได้เลย
<laughs> มันอุ่นตั้งแต่หลายหลายครั้งแล้ว
เสือไปกินข้าวเหรอเสือ
เดี๋ยวเด้อมาเด้อกินข้าวเด้
รถขับว่อนอีกแล้วบ่
อ
ความอ้วนจะกินมาม่า
อ๋อกินมาม่าอ๋อ รถขับอ้วนจะกินมาม่า
เออกระแหงป้าตังเมเลยนะเอกข้าวจีเลย
หลังกอก
เป็นข้าวจี่ได้เลยเนาะ
เขา ตำตำตำแล้วก็ใส่ปลาแดกงา
ใส่ ใส่งาบ่
เออ
ทำไมหนาวขนาดนี้
หนาวขนาดนี้
ข้าวร้อนๆนี่กินกับส้มตำแบบ
หนาวมาก
ส้มตำทุกคน ตำบักหุ่งกับข้าวฮ้อนๆสอง
สักเม็ด สักเม็ดป้าแตน
ตอนนี้ก็ยังเผ็ดเลย
มาเสือ
ฮะ เขาใส่มะกอกมันหวานอยู่นะ เขาไม่เคยตำใส่พริก2 เม็ดนะเขาจะบอกให้
อยู่กับสวจะ
อันนี้ก็
อยู่กับส
กินแบบส
เพื่อ
ว
วแล้ว
พวกเจ้าเราค่อยตำ2 เม็ดเลยนะ ปกตินะไม่มี2 เม็ดนะ มากินข้าว
มาเสือจะเข้าทางไหน
มากินข้าวกับสว มามาค่อยเอาไปอยู่ทางนั้น
อืม
ไปเถอะปะ
สายยาออกไปอยู่ทางกับป้า
ให้เสือเข้ามา
นี่อะไรเนี่ย สมบัติอะไร
มาสมบัติเอายกลงเลยค่ะ
โอ้ยสมบัติ
สมบัติใครสมบัติป้าดา
สมบัติประดา
เวลาก็เดี๋ยวไปให้เสืออยู่เลยนะ
บางแน่นี่ เห็นมีผ้าเดียวกันท้อกับมีเฮ็ดอันหินเพชรลุงนะ
โอ้โห
เอากลับอำเภอเลยวะ
ตะกี้นะหาหินเพชรหินเพชรอยู่
กลับอำเภอเลยวะยะ
แมน ฮะ
เพเลยวะ อันหมอนหมอนน่ะนะ
อันเด็ก เขาว่าแม่เอมือตาย
มาค่ะแม่
นี่
ของอันนั้น
อืม
กอดคนจ่อยไม่อุ่นด้วยให้แม่ต้องกอดคนอ้วนๆ
ของคุณบัว
ได้ปลาร้ามาตำแตงเกือบทุกมื้อมาสั่นวะ พี่ก็ตำ2 เม็ด
เดี๋ยวส่งพรุ่งนี้นะ FC จากพัทยา เพิ่นมาจาก
แล้วเห็นทุกคนไหม
ต่างประเทศเพิ่นมาสั่งไป6 ขวดหมดแล้ว
เหรอ
ไม่ได้หนาวกว่าเขาเลยนะ
ทีนี้สั่งอีก12 ขวด
หนาวกว่าหมู่
มาดามยี่หุบ
เอา12 ขวดไป พรุ่งนี้
หนาว
เสือ
เดี๋ยวให้แอนส่ง
กว่าหมู่
มาดามยี่หุบ
ตำใส่มะกอกเอากินเอาเผ็ดหรือว่าเผ็ดให้พี่เป็นเผ็ด
เห็นไหม
ให้พวกเจ้ากินจนเผ็ดค่อยเริ่มมีติดปากแสดงว่ามันเผ็ดพวกเจ้าแล้ว เผ็ด โอ้ยข้าวกับส้มตำนี่อย่างแซ่บ ข้าวร้อนๆ วันนี้ไล่ไทยก็โอมวันนี้ แซ่บมาก แซ่บมากทุกคน บ้านไม่ได้เอาเขากับแกงให้น้ำกันมา
เออ
เดี๋ยวพูด
เหนียว
<laughs> บ้านเขาจานถ้วยไปบ้านน้ำคู่ โอ้โห
พูด
ทั้งขมขมผัก
เอาไหม
ขมผักที่ส้มที่ขม
เอาไหม ไปบ้างเอาอยู่ไหม
พอแล้ว
แล้วก็หวานบวบเข้าไปด้วยกัน
ตรงนี้เอาบวบข้าง
ไม่ค่อยเอามาจากบ้าน
ไปบ้านเป็นหวัดแต่ต้องกินส้มตำเผ็ดๆแล้วก็เอาหอมบัวนะมา
ลุงเต่า
กินเผ็ดๆแล้วคัดจมูก
กินเลย
ค่อยมาจากบ้านลุงเต๋า
จมูกจะโล่ง
ซดน้ำร้อนๆ
จมูกจะโล่งเลย
ข้างบ้าน
เราไปคืนทาวิกทุกวันเลย
อืม
ทาวิก
อืม
มันเหลืออีกอยู่บ่ ลูกบวบนะ
เหลือมาก
ข้างบ้านนะ
มากินข้าวกินข้าวทุกคน
สองลูกเลย
พรุ่งนี้
ปลานิลทอดอยู่แต่กินข้าวกับปลานิลทอด
ลูกเท่านี้เลย กำลังแกง
อ๋อแล้วใช่แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาแกง
สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ
เพราะเนี่ยแกงตอนเช้า
โคตรน้ำเอาก็เป็นตลอดยา
วันนี้ไม่ลมแต่มันเย็นนะ
ที่องศาเสือ13
เมื่อเช้าเหรอ
ตอนนี้แหละ
ตอนนี้
หมอยังไม่ได้เช็คแต่เมื่อเช้าอ่ะ13 14
คอยมากพักก็จะเอาแต่พัก
ตอนตีสี่นะ มันรายงานย้อนหลังว่า14องศาตอนตีสี่
อืม
สูตรประดาสูตร
ชูแล้วมันก็ยังซักเอง
สดน้ำสดน้ำ
เอ้ย
ไปกินส้มกิน
ไม่เหมือนกินข้าวกับคนต่างประเทศ
ป้าดาแกซ้อมเป็นมาดาม
มาดาม เอาก็ไม่ได้อะไรนะค่อยขำแบบเออถ้าไม่มีประดาก็มีสีสัน
เออ
แบบว่าจะเอาจริงเลยค่อยคิดเห็นนะตอนว่าเจ้าจะเอาอีหลีบประดาหรอฮะก็จะลองสักตั้งเลยลูกมันตายหมดไปเราจะลองสักตั้งไม่ได้คิดว่าประดาจะพูด
เอาติดกระดองแล้วว่าติดข้าวหายไปไหนวะเนี่ย
พอแล้ว พอแล้ว ย่าลงไป
ข้าวเหนียวนี่อุ่น3 วันทุกคนที่ดู
แล้วกระติกมาแล้วเหรอ
ยังหาที่นั่งไม่เจอบ่
คือแบบนิ่มมาก
ไม่ได้ออกมา
ยังไม่ได้ออกมา
จะนั่งฝั่งโน้นบ่
อืม
นิ่มจนหาเม็ดไม่เจอ
มา
โจ๊กอ่ะ
มา
ถ้าให้มันเย็นเนี่ยมันจะ
เอาเยอะมา
ไม่ได้น้ำจะแข็ง
มา
อากาศหนาวๆแบบนี้ต้องกินแบบร้อนๆเนี่ย
ค่อยกินกับแจ่วน้ำพริก ค่อยกินกับส้มตำใส่มะกอก
เอาเยอะมาค่อยเอาโทรศัพท์ออก
แล้วก็ใส่ปลาร้า
ผักขี้ส้มขี้ขมนี่แหละแซ่บ
ค่อยอิ่มแล้ว
อิ่มละ
เออเอาเข้าไป
มันขมแต่มันอร่อยผักขี้ส้มขี้ขมอ่ะ
โจ๊กไหมข้าว อ่ะ
ถ้าแกงใส่เขียดน้อยยิ่งอร่อย
นะ
เมื่อกลางวันใครตำส้มตำ
ฮะ
เมื่อกลางวัน
ภาษา
มาสา
อร่อย
อร่อยนะ
อร่อยเมื่อกลางวันอ่ะส้มตำอร่อยมาก
เออตำใส่มะกอกมันแซ่บเลย
เดี๋ยวค่อย ต้องคุยค่อยจะกินไม่เยอะ
แต่ค่อยก็กินไปด้วยน้ำตาไหลไปด้วยแต่มันอร่อย
ไปถึงไปคุณตัง
อืม เก็บไป
อร่อยเพราะมีปลาร้านัวไง
อืม
ขอให้พระมีลุงป้าปลาร้านัวแซ่
แซ่บ
ปลาร้าหนึ่งแซ่บเลย
บจริง แซ่บอีหลี
ไอ้ตำก็อร่อย
ใครตำก็อร่อย
อืมแต่ตำก็แซ่บ
เข้าไปตรงป้า
ลูกกว่าจะได้ปลาแดกมาตำคู่มือนาเดีย
หนาว
อืม
เดี๋ยวไปรับไม่วางอยู่นั่นไม่ค่อยจะมาเอาเหรอ
อันนี้พรีมะกอกมันปาดไว้หน่อยนึงก็เลยบีบใส่หมดเลย ใส่แค่มะกอกกับปลาร้าแล้วเนี่ยเอา
อืม
<laughs> พริก 2 เม็ด
ไม่มีผงชูรสใช่ไหม
แต่พริกเผ็ด
อืม
ทานข้าวจ้าทุกคน ว่าไม่ตอนแรกไม่จะใส่นิดเดียวทีเนี้ยปลาร้าทัพพีนึง
เอาออกกันเด้อกินข้าวอย่าคุมหัว
มันใส่เส้นน้อยไม่ได้ไง
อืม
ก็เลยเพิ่มเส้นเข้าไปมันเลยเยอะ
ป้างานวันเด็กอะเราก็จัดแข่งส้มตำตำส้มตำด้วย เด็กมาร่วมงานก็เยอะผู้ปกครองมาก็เยอะ
อ้าว ไปประกาศประกวดธิดาปลาร้าไง เอาเด็กน้อยประกวดธิดาปลาร้า ต้องไม่ทันแล้วมีสโลแกนด้วยให้เขาไปพูด
ตาเอาน้ำมันมาเทเด้อ
แต่เอาแต่ผักกี่ขุมสมกี่ขมมันเด้อเจ้า
จะเอาน้ำไปให้ป้าดา
เดี๋ยวแค่มาจอกันเลย ไม่ได้
เขาบอกเมื่อแม่เราจะกินข้าวอยู่บ่เอ้ย
นะคะมันไปใส่หลัง
ไปซิเลอร์แล้ว
เหล่าไม้เด้อ เหล่าไม้
เหลาไม้อะไร
ไม้ที่เราเอามาน่ะนะ
รู้แล้วเหลาอะไรทำไม
ล้อม
อ่ะป้าดา
มันเจาะอยู่เหรอ
เราเป็นเส้นเป็นเส้นหรอ
น้ำนี่
หืม
แสดงว่าเขาทำว่าวเหรอ
ทำว่าว
ไม่รู้
ว่าว
มันทำว่าว
ทำว่าวอีกแล้วไม่เกี่ยวมันไม่เคยงานส่วนรวมมันไม่ได้เลย
ไม่เกี่ยวกับงาน
งานส่วนตัวมันนั่นน่ะ
มันบอกว่ามันใครจะทำว่า
เขาเหล่าไม้
เราไม่ทำว่าว
ปีที่แล้วก็ทำว่าวเห็นมันโยนตกปักตกปักอยู่นะ
อืม
เออตกปอกตกปอกก็ไปจับพวกมันล่ะ
อืม
ลุงก็ขำมาตาย
เออ
ยก10 ครั้งก็ตก10 ครั้ง
มันก็บอกมาจับมันแน่จับมันแน่ไปจับพวกกระหึนมีหึนคือก้าวว่าวมันนั่น
ลุงบอกว่าไม่มีหางไม่มีหางมันก็ไม่เชื่อ
จะเอาหางมาเซอร์บัดนี้
โอ้ยถวยคือเด็กเปรียบเลยวะ
ว้าย
ตักถวยเอาเปรียบแต่ขวาง
ฝั่งโดนมีแต่น้ำเหรอป้า
มีแต่น้ำ
ป้าดาวลง
มีแต่น้ำกับหัวหอมฝั่งนี้มีทั้งต้นนั่งบวบมีทั้งอะไรโอ้ยอย่าชี เกินเจ้าเนี่ย
เป็นไงเสือ
ซีฝากไปบอกบอกมืดมากินข้าวหน่อย
หวานไหม น้ำซุปหวานไหม
ใครแกล้ง
ย่า
ถ้ามีมะกอกก็ต้มปลาใส่มะกอกก็อร่อยต้มปลาช่อนเนาะ
เออ เออ น้ำมันจะออกดำๆหน่อยก็อร่อยนะ
ตำกุ้งนะป้าเนาะตำกุ้งป่นกุ้ง
ตำกุ้งก็อร่อย ยิ่งตอนเรากินตอนหิวยิ่งอร่อย แซ่บทุกอัน
ตอนนี้มะกอกกำลังจะออกแล้ว ข้างทางน่ะที่ไปหาไข่เจียวกลับมาน่ะ
นะ เออ
สวัสดีค่ะนะจ๊ะ
เริ่มลงแล้ว เดี๋ยวก็จะเก็บง่าย
คุณแอนมาเป็นสิริ คุณสงวน คุณอ๋อมใช่ไหม ดำลง
อืม
กินแค่ปะ
พรุ่งนี้เราจะเห็นแล้วห้อยโคมกันแล้วพวกนี้ ลุงเสือมาให้แกช่วยพาตั้งเสาก่อนเลยนะพรุ่งนี้
เสือกินได้เสือไม่เผ็ดแต่ก็เผ็ดอยู่นะขนาดป้าใส่2 เม็ด
วันนี้ FC เข้าครัวเองนะคะ
เขาชื่ออะไรไอ้ที่คนนี้เสือ
คือ FC มาเราจะไม่ทำอะไรให้ FC กินนะ FC ต้องเข้ามาทำให้เรา
อืม
เขาดิ่งเข้าครัวไปเลยเนี่ย
กิน
ตั้งแต่คุณหมวยมานี่คือให้ FC ทำ
เหมือนพี่หมวยมาเนาะพี่หมวยมาก็โอ้โหเข้าครัวเต็มที่เลย
ที่ว่าโคมห้อยสองข้างจะสวยไหมไม่สวยเนาะต้องห้อยอันเดียว มาหันหน้าออกมา มันก็สวย ถ้าสองอันไม่สวย โคม เหมือนต้องห้อยอันเดียว หรือว่าห้อยคู่ เพราะมันเยอะอยู่120ใช่ไหม
อืม
เออ
หรือว่าห้อยเป็นคู่ ห้อยอันเดียวไปก่อน พรุ่งนี้ เอาเราไปแอนอ่ะถ้าตั้งเสาขึ้นได้ลองห้อย อันหนึ่งคู่อันหนึ่งอันเดียวเลยนะแล้วก็หันหน้ามาทางนี้นะ หันไม้อ่ะ ที่เจาะ
ไม่ทำเหมือนปีที่ผ่านมาหรอป้าที่เราห้อยใส่นั่น
ไม่เราจะห้อยแบบนี้ห้อยรอบปู่ก็ปักเสาไว้แล้วเห็นไหมน่ะเขาวัดระยะเรียบร้อยแล้วกูจะไปตั้งเสาใหญ่เลย
ใช้สีอะไร
ทุกสีป่ะ
ทุกสี
ทุกสี
เอาสีตามหน้าไหม
สีแดงเว้นไว้ก่อนสีอื่นเอาสีอื่นก่อน
แดงนะไม่ได้เอาออกสักหน่อย
ไม่ได้เอาออกอยู่ข้างใน
หมายถึงว่ายังไม่เคยใช้เหรอก็ใช้ปีที่แล้วใช้แล้วไม่ใช่เหรอ
ปีที่แล้วใช้หรือเราจะเอามาห้อยตรงนี้เป็นแบบถ่ายรูปเป็นสีสัน
ปีแล้วใช้
แล้วห้อยสีอื่นก่อนสีแดงไว้ทีหลัง
อืม
ปลาร้า6 ขวด ส่งฮ่องกงเท่าไหร่วะท่านว่า
อืม
อยู่ เนี่ยมันนักค่าส่งมันยังไง ต้องถามแอนค่ะเพราะว่าคือถ้าส่งต่างประเทศน่ะ เขาจะว่า ต้องชั่งน้ำหนักแล้วก็คิดราคาค่าส่งตรงที่น้ำหนัก
ที่เป็นขีด
ต้องชั่งน้ำหนักก่อนเพราะนั้นต้องแอนมาก่อน คือแอนเป็นหัวหน้าป้า ป้าทำตามคำสั่งให้แอนเหรอ วันบอก ป้า ลาครึ่งวันนะ พอป้าจะอ่านมาอีกทีตอนบ่ายไงมันลาเรียบร้อยแล้ว
อืม
อนุญาตตัวเอง
ญาติตัวเองแล้ว ลาครึ่งวันนะป้า ยังไม่ต่อแล้วมันลาแล้วแหละเพราะว่าป้าอ่านที่ตอนบ่ายไง มันจะลาทำไมวะเนี่ยอยากไปก็ไป
อืม
พามันแน่ไม่ผลนอนเรา
นี่ป้าคุณจริยาร่วมบายสีมา เนี่ยร่วมบายสีมา900แล้วก็ร่วมนางรำมา2 คน
เจ้า เขียนไม่เป็นเหรอ
แต่ว่าค่อยยังไม่ได้ไปเอาเงินเดี๋ยวพรุ่งนี้
โอเคเดี๋ยวน้องเขาแจ้งทีหนึ่ง
FC อยากจะร่วมบายสีหรือร่วมนางรำก็ได้นะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวค่อยเดี๋ยววันเสาร์ค่อยไลฟ์ค่อยแจ้งเดี๋ยวแอนมาก่อนเพราะว่าค่อยแจ้งล่าสุดคือล่าสุดต้นอัน
จ้ะ
นางรำป้าครบยังอ่ะ
ใหม่นี้ยังไม่ได้แจ้ง ฮะ
ได้ครบยัง
ยัง
ยังเหรอโอ้
งั้นตอนที่ป้าอ่านล่าสุดนะคือขาดอยู่60 คน
โห
อ๋อ
ขาดอยู่ 60 คนนะคะ FC
เมื่อวานแม่โสภาหน้าก็ถามป้าแถวบ้านเหมือนกัน
เออก็ ฝาก FC ทุกท่านนะคะนางรำเรายังไม่ครบ
แต่ว่า ก็มีเข้ามาอยู่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้นั่นแหละเดี๋ยววันเสาร์ก่อน
FC อยากร่วมก็ได้นะคนหนึ่งสองคนก็ได้หมดนะคะ FC
ป้าก็เช็คอีก ได้ ให้หมดเลยตามที่คนสะดวกตามที่เราสะดวก
เป็นรำวันงานบวงสรวงนะ FC อยากจะขอพรหรือว่าอยากอะไร แก้บนได้หมดนะ ในวันนั้นน่ะเพียงแต่ร่วมมาร่วมนางรำมาแล้วก็อธิษฐานเอา
อืม รวบมาอธิษฐานเอา
เป็นวันบุญใหญ่
ทุกปีเราจะรำ9 โมง แต่ปีนี้เปลี่ยน
ปีนี้ ทำช่วงเย็น
เผื่อ FC เราดูรำ9 โมงอ่ะอ้าวไม่เห็นมี อ้าวไม่เห็นมีรำเลยไม่เห็นมีไลฟ์รำ เปลี่ยนเป็นช่วงเย็นนะครับ
แต่เป็นช่วงเย็น
ตอนเช้าทำบุญ
20 องศาเหรอบ้านผม20ว่าสันวะ20 องศาเหรอ
ตอนเช้าทำบุญบอก
ตอนเช้าตักบาตรแล้วก็
ทำบุญ
พระฉันภัตตาหาร
อืม
แล้วก็ต่อด้วย พระพรหม
พิธี
9 โมงเป็นพิธีทางพระพรหม
ค่ะ
อ้าเผ็ดอีดีสองเส้นกับเผ็ดมัน
คือก่อนเที่ยงอ่ะ
ค่อยยังเผ็ดอ่ะ
ไม่หนังบักพริกมันกองอยู่พุ่นที่ทางไม่
กินน้ำบักพริกมากินน้ำบักแม่บักพริก สองเส้น
อะไรเสือ
นะ
เผ็ดอะไร
ป้าเจอมาคิดแค่สองหน่วยหนึ่ง
ไม่รู้
เผ็ดส้มตำ
มันยังเผ็ด
ส้มตำกินสองคำเอง
ตำก็ตำแล้วพวกเราตำมันแตกๆเป็นตำ
มันบ่ได้เผ็ดได้แกงปลาอย่าว่าแกงปลาเผ็ดเด้อ
แกงมันไม่ได้เผ็ดมันเผ็ดส้มตำ
ไม่ใช่อ่ะแกงปลา
แกงปลานี่แหละเผ็ดน่ะ
แม่นบ่
ร้อนหรือเปล่า
มัน
ขม
ไม่รู้
มัน
หืม
มันเผ็ด
ขมบ่
มันเผ็ดด้วยขมด้วยร้อนด้วย
แม่นเด้อ
มันเผ็ดอยู่ที่ตำบักหุ่งนี่ละ
นี่แหละย่าบวบที่อยู่ข้างปั๊มอะลูกเท่านี้แหละ
ใช่มันจำไม่ได้เลยมันมีแต่ FG เนี่ย VV เนี่ย
อ๋อพอดีเมื่อพรุ่งนี้
ไม่ได้เด็ดมาจากไหน
เกิดมา
ก็ตรงนั้นแหละ
WY เนี่ย
อ้าว บอกแล้วว่าให้มันโตกว่านี้อีกนิดนึง
ดำรงใครถ้าดำรงต้องสีฟ้า
ถ้าว่าจะแกงวันนี้แหละแต่ว่ามันไม่ได้แกง
ไม่ได้เด็ดมาแล้วย่า
ก็มันมีลูกเล็กอยู่พอดีแกงอยู่หลายลูกอยู่
เดี๋ยวมื้อนี้แกง
อืม
แกงคือเก่านี่ล่ะ
น้ำ
เอาผักที่เขาใส่ป่ะ
ใส่ผักขี้ขมเพิ่ม
เออ
ใส่ผักขี้ขม อย่าลืมหิ้วคู่นะเข้าเด้อประดาเด้อ
เออ
ค่อยกำลังคิดอยู่ว่า เด็กเด็กๆนักเรียน นักเรียนบ้านม่วงหรือบ้านเนี่ย ไอ้นะที่เขารำแบบเขารำเหมือนก็รำที่สวยน่ะ
อืม
กำลังจะบอกว่าอยากให้เขาฝึกรำเพลงปู่ของอาจารย์แก้วไปทายน่ะ
อืม
รำในงานน่ะสัก9 คนน่ะ แล้วให้พินิจดูให้บ้านม่วงเขารำกันเยอะนะตัดสินใช่ไหม
อืมเขามีชมรมนาฏศิลป์ทุกโรงเรียนอยู่แล้ว
อืม ให้เขาฝึกรำอ่ะ รำแบบที่เขาคิดเองเลยอ่ะ
อืม
น่าจะทันอยู่เพราะเด็กๆบางทีรำฝึก
ท่าน
โอ้เขาลำอันเนี้ย
รำแค่ไม่กี่วันก็ได้แล้ว
2 วันก็ได้นะ
หัวเขาดีเด็กอ่ะ
อืม
แม่น
เดี๋ยวพรุ่งนี้เสือประสานให้
หรือว่าเราเอาที่วานอนดี
นะ <laughs> มานอนก็เก่ง
ถาม ถามดูที่ถามดูที่ถามถามวานอนดูสิ
แต่ว่านอนมันไกลนะป้า
ขอ 9 คนอ่ะ ฮะ
มันไกล
มันไกลเหรอไม่เป็นไรเราอยากให้เขาได้เห็นน่ะ พูดถึงนะ ลอง ลองดูลองดู
เอาใจเผ็ดได้ดีเนาะ
เก่งก็ดีมาก
แล้วนาฏศิลป์ที่วานอนก็มีรู้สึกว่าเขามีเราเวลามีงานรำอ่ะ
อืม
แต่เราแค่ใช้เพลงบังคับเนี่ยเอาเพลงตัวนี้ให้เราได้ไหมอะไรมันเข้าซ้อมท่าของเขา
อืม วันที่เราไปงานเนี่ย พญาวานอนไงเด็กมัธยมวานอนตั้งเยอะ
เออ เขา9 คนอ่ะรำเก่งๆอ่ะ
อืม
ให้น้ำมนต์รำด้วยป้าว่าสั่นมา เขาไม่ใช่สายนาฏศิลป์นะคะ <laughs> เห็นน้ำมนต์รำสวยๆอ่ะเห็นน้ำมนต์
คุณค่ะขอบคุณแม่ครัว
ลำน้ำสว
รำสวยๆนะเขาไม่ใช่สายนาฏศิลป์นะ
ลำด้วยประสบการณ์
สำหรับคลิปนี้นะคะ
รำด้วยประสบการณ์และหน้าที่
สวัสดีค่ะ